สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับพามา เบิ้งนะครับ มาเที่ยวเล่นนะครับ ของฝูงงัวนะครับ ของเสี่ยบูนนะครับ พี่น้องกำลังพ่นยากันเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิพาไปเบิ้งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ไปเบิ้ง ยาก่อนนะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องยาในการผสมนะครับ ซีนอน250นะครับพี่น้อง ก็เป็นยาพวก ไล่แมลงนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ลองมันมีหลายยี่ห้อนะครับพี่น้อง กับผสมน้ำนะครับ มันจะมีอัตราการผสมบอกอยู่นะครับ
แต่มันพุ่งแต่มันก็ไม่ต้องตอบ ก็เดินตามแล้วเข้าไป
โอ้สมบูรณ์นะครับพี่น้องงัว ฉีดวันละกี่รอบครับพี่
แล้วแต่มันพอเราเริ่มเห็นมันมีเราก็พ่นเลยครับ
อ๋อ
บางทีฉีดวันหนึ่งก็อยู่ได้2-3 วัน พอเริ่มมีแล้วก็พ่น
ครับ
เป็นบางทุ่งบางทุ่งมันเยอะบางทุ่งมันก็ไม่ค่อยมี
เราก็คอยสังเกตเอาใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้ก็อยู่วัดเขาสาลิกานะครับพี่น้อง อำเภอบ้านมีนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จำได้ว่าปีที่แล้วแล้วก็อยู่ตรงเกาะแถวนี้ใช่ไหมครับ ที่หน้าฝนนะครับ
ทางเข้าที่พี่เข้ามา
ครับ หน้าฝนนะครับ จำได้เลยนะครับพี่น้อง
ฝูงอื่นเข้าไปเขื่อนหมดแล้ว
<laughs>
เหลือฝูงเดียวเลยเนี่ย
ก็จะไปง่ายไหมครับพี่
ก็ต้องรอดูนะครับ มันยังมีที่เลี้ยงอยู่
อ๋อ หลายฝูงเริ่มทยอยไปแล้วนะครับ หลายฝูงก็ถึงแล้ว
ใช่
พื้นที่ยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับพี่
ยังพอเลี้ยงอยู่ครับ
อ๋อ งัวก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเนี่ย นี่ฉีดก็ได้ผลไหมพี่ในการไล่
ได้ผลครับ
ช่วงหน้าฝนนี่ต้องฉีดตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ กันยุงด้วย
อ๋อนี่นะ
ถ้าช่วงฝนชุกๆจะฉีดกันตอนเย็นตอนกลางคืนครับ
ครับโอ้ตัวนี้จำได้เลย
<laughs>
<laughs> จำได้เลยนะพี่น้องใหญ่เป็นสาวแล้วนะครับ ป้องกันโรคนะครับ มาอยู่ที่นี่ได้กี่วันแล้วครับพี่
อยู่โหอยู่หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ แสดงว่าหญ้าก็ยังมีเยอะอยู่
ก็วนอยู่แถวๆนู่นนะข้างๆเขา
ครับ
พวกนี้เขาจะทำนาช้าไง
จะอยู่อีก
ยิ่งตอนนี้น้ำไม่ค่อยมีเขาก็
มันสูงเหรอครับพี่แถวนี้
ใช่
อ๋อนะครับพี่น้อง ยานี่ฉีดโดนตาโดนอะไรเป็นไรไหมครับ ตาวัว
ถ้าเป็นละอองแบบนี้ไม่เป็นไรพี่
อ๋อ
ก็อาจจะมีบ้างถ้าตัวมันเข้าเยอะมันก็อาจจะเจ็บหน่อยแต่มัน ก็หายครับ
อ๋อคือเราไม่ได้ตั้งใจฉีดเข้าไปนะครับ
ใช่
เป็นฝอยละอองนะพี่น้อง เวลาติดมันก็สิไปติดอยู่น้ำขนตาเด้นะครับ มันที่เข่ากันหน่อยนะครับส่วนที่เข่าหอดนะครับ ตอนนี้เลี้ยงกันกี่คนครับ
3 คนพี่
อ๋อ สามคนนะพี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วนะครับ ยิ่งสวยนะยิ่งโตยิ่ง
ยิ่งโตยิ่งเข้ม
ครับยิ่งโตยิ่งสวยเลยตัวเนี้ย มาเห็นตั้งแต่ทีแรกก็สะดุดตาเลยนะครับ
เดี๋ยวรุ่นหลังๆชุด รุ่นปีเนี้ย เดี๋ยวรอพอขนย้ายได้พอเปิดขายเด็ดๆเยอะครับมีบดๆหลายตัว
อ๋อชุดนี้ประมาณกี่ตัวครับพี่
20 ตัวนะ
โอ้20ตัวนะครับ เดี๋ยว ผมมาติดตามให้นะพี่น้องได้ยินข่าวว่าน่าจะ กลางเดือนหน้า น่าจะเริ่มขนย้ายได้แล้วนะครับ
ก็ต้องเริ่มขนย้ายแล้วก็
ถ้าไม่เลื่อนอีกนะครับพี่น้อง
ใช่
ต้องดูสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวรอขนใหญ่ได้เดี๋ยวบ่าวม็อบมา เปิดราคานะครับพี่น้อง แล้วชุดหลังๆก็สวยนะพี่นะ
ใช่
สวยนะเพราะ
นี่แหละกำลังจะโตนี่แหละแล้วก็มีชุดเล็กๆก็โอเค
ชุดเล็กก็ห่างกันประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณ 3-4 เดือน
อ๋อ
4 เดือนนะได้
4 เดือนนะพี่น้อง
แน่ๆรอบ
ก็เดือนหน้านะพี่น้องขั้นคนใหญ่ได้ก็มาเปิดราคานะครับแล้วก็เว้นไปอีก4 เดือน ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ราคาจะเป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้วัวคิดว่าจะถูกหรือจะ เหมือนเดิม
มันถ้าตามตลาดมันก็อาจจะลงเลยพี่แต่ถ้าตามฝูงเราขายอย่างนี้
ครับ
มันก็ขายราคาเดิมอ่ะ
ตามคุณภาพวัวนะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าแบบตามตลาดนัดอะไรก็อาจจะลง
ครับเพราะว่ามัน ถ้าแถวอีสานผมว่าน่าจะ ลงเพราะว่ามันเป็นกันเยอะนะครับ
ใช่ เป็นเยอะครับแล้วก็พอเปิดขายได้เดี๋ยวคนก็เทขายกันเยอะทีนี้
ครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นได้ยินข่าวว่าโอกาสจะมีลูกก็ยากใช่ไหมครับ
ก็มีส่วนครับ
ได้ยินมีส่วนนะครับได้ยินหลายคนเขาพูดกันนะครับพี่น้อง แต่ทางเขตภาคกลางนะครับพี่น้องก็ยัง บ่ทันมีนะครับ
ยังไม่รุนแรงอย่างทางโน้น
<laughs> เพราะเราเลี้ยงต่างคนต่างเลี้ยงกันนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ซื้อออกซื้อเข้านะครับพี่น้อง
นี่มันก็มีเป็นบ้างครับแต่มันก็รักษาหาย
อ๋อ ไม่รุนแรงนะครับ
ใช่ครับไม่ได้เป็นแบบรุนแรงขนาดนั้น บางตัวขึ้นตุ่มหนึ่งสองตุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อเราต้องคอยดูทุกวันนะพี่ เช็คทุกวัน
ใช่
ถ้าเจอนี่เราทำยังไงครับฉีดยาอะไรบ้างครับ
ฉีดเลยครับ
อ๋อ ก็คือจะดีนะครับพี่น้องงัวฝูงนี่คือ
ถ้าเจอเร็วอ่ะมันหายพี่
อ๋อ
บางทีวันนั้นลูกวัวตัวเท่านี้
ครับ
ตัวเล็กๆเนี่ย ผมเห็นเลยเห็นมันเริ่มเป็นเลยผมฉีดไปชุดเดียวหายเลย เช้ามาหายเลยตุ่มยุบหมดทั้งตัวเลย
อ๋อ ถ้าเอาทันขั้นเริ่มแรก
ใช่ครับ
ก็หายนะครับ
แต่ถ้ามันเป็นเยอะแล้วมีเชื้อไปเยอะแล้วมันก็รักษา ยากหน่อย
อ๋อนะครับ
แต่ก็ ของผมก็เป็นประมาณ10 ตัวน่าจะได้ครับ
ครับ
แต่ยังไม่มีตัวตายนะก็รักษาหายทุกตัว
ครับ แสดงว่าการฉีดพ่นแมลงนี่ก็เป็นขั้นตอนป้องกันที่ดีเลย
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ฉีดแล้วก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพายางเบิงนะครับ แล้วเดี๋ยวคุยการดูแลนะครับ
เนี่ยรุ่นเนี้ย
อ๋ออู้
รอโตเด็ด มีหลายตัวครับรุ่น
แดงเข้มเลยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็เป็นตุ่มหนึ่งนะ
ครับ
หายแล้ว
อ๋อแตกแล้วนะครับ ตุ่มแตก ตอนนี้เหลือประมาณกี่ตัวครับพี่
ที่นับวันนั้นไม่ถึง400
ที่นับวันฉีดวัคซีนนะ
วันฉีดวัคซีนใช่ 390กว่าตัว
อ๋อ
แต่ก็คลอดมาอีกเยอะเลย
<laughs>
คลอดมาเมื่อประมาณสักอาทิตย์เดียวที่ผ่านมานี้น่าจะมากกว่า10
เห็น ครับ
ประมาณ10กว่าตัวแล้ว
เห็นคลอดออกมาเยอะอยู่นะครับพี่น้องนี่ มาติดตามทาง Facebook นะครับพี่น้อง เห็นบางวันก็คลอด3ตัว
ใช่ครับ ปกติหน้านี้จะคลอดไม่เยอะ
ครับ
ปีนี้คลอดหลายตัวเลย
โอ้ เพราะว่าส่วนมากจะช่วงหน้าฝนก็จะไม่ค่อยคลอด
ใช่ครับมันจะคลอดหน้าหนาว ช่วงปีใหม่อะคลอดเยอะ
ครับ
วันนั้นคลอดมาตัวหนึ่งโหตัวใหญ่ช่วยชีวิตไว้ไม่ทันใหญ่มาก
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> โอ้ใหญ่จริงๆนะผมเห็นผมก็ว่าใหญ่มาก
ใหญ่ตัวเท่าผมอะพี่
ครับ
ตัวเท่าผมเลยนอนลงนี่คือเท่ากันเลยอะ
เกิดมาก็ไม่เคยเห็นผมไม่
ใช่ผมก็ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนั้นครับ
โอ้
ใหญ่กว่านี้อีก
ครับ เนี่ยพี่น้องเห็นใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะครับ
มันใหญ่เกินมันก็คลอดไม่ได้ใช่ครับ
คลอดยากนะครับ มันอันตรายนะพี่น้องการ มาใหญ่ข้างนอกดีกว่านะพี่นะ
ใช่ครับ
คน
สู้คลอดมาเล็กๆแล้วมาล่ำมากินนมแล้วล่ำอยู่ข้างนอกดีกว่า
<laughs> ครับก็ คนที่เขาเลี้ยงนะครับพี่น้องเขาบ่อยากให้ได้ตัวใหญ่มาแต่ในท้องนะครับ มันมีปัญหาเรื่องการคลอด ขอแค่คลอดออกมาปลอดภัยนะพี่นะเดี๋ยวมันโตข้างนอกดีกว่า
ใช่
นะครับ
เนี่ยพอฉีดแล้วมันก็ แมลงมันก็น้อยครับ
หายนะพี่นะ
ยืนนิ่งกันละ
แมลงนี่มีผลไหมครับพี่ต่อวัวผอมเนี่ย
มันก็มีนะพี่ถ้าแมลงเยอะๆมันไม่ค่อยกินนะ
อ๋อ
มันรำคาญมันก็เดินสะบัดกันอยู่นั่นแหละ
กิน ครับ น่าจะหนหวยนะครับ นอนก็นอนไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ
แมลงกวนนะครับ
ก็อย่างเลี้ยงอย่างนี้อย่างหน้าฝนหญ้าเยอะทำไมวัวถึงไม่ค่อยอ้วนก็เพราะ อย่างเลี้ยงอย่างผมไม่ได้กางมุ้งไม่ได้อะไรไง
ครับ
แล้วกลางคืนมันมียุง ยุงกัดมันไม่ได้นอนเนี่ย
อ๋อผอมนะครับพี่น้อง
ได้กินก็จริงเนี่ยถามว่าไม่ได้นอนมันก็ไม่อ้วน
ต้อง กินอิ่มนอนดีนะครับ นิ่งเลยนะครับพี่น้อง วัว ผิวสวยขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ทีแรกเป็นเยอะมากพี่
ครับ
เนี่ยหายแล้วเนี่ยทีแรกเป็นแบบทั้งตัวเลยครับตอนนี้
อ๋อ
หายยุบหมดเลย
หายเร็วนะพี่น้อง อาการบ่หนัก
ดูที่คอดูที่เป็นจุดดำๆทั้งหมดเลยครับบวม
ครับ แสดงว่าเริ่มแตกแล้ว แตกหมดแล้ว
ใช่นี่หายเนี่ย มันจะบวมขึ้นมันตุ่มบวมขึ้นพอนี่มันก็จะพอเราฉีดยารักษาไปมันก็จะแตก
ครับ
แตกแล้วก็จะค่อยๆยุบค่อยๆยุบ
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้แกะนะผม
ครับ
ไม่ได้แกะไม่ได้ดึงราก พอมันแตกแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ออกมาเป็นยวงแต่เหมือนคล้ายๆมันแห้งไปเอง
แสดงว่ามันไม่หนัก ไอ้ที่เป็นยวงพวกหลุดออกมาน่าจะอาการหนัก
ใช่ ใช่ ที่เห็นเป็นใหญ่ๆเป็นยวงใหญ่ๆ ก็เห็นแต่มันไม่หลุดพอมันแตกแล้วอ่ะปากแผลมันจะเปิดพอนี่มันก็แห้งไปครับ
ครับ
เนี่ยรุ่นอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ สวยนะพี่น้องนะ
มีบดหลายตัว
สวยนะครับ พ่อแม่เขาก็มีแต่ชุดแบบ เลือดดีๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ วันนี้จะหัวโล้นทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวพวกมีเขาก็ เป็นแม่แก่ๆมั่ง
ครับ ยังบ่หลายนะพี่น้อง
เหลือไม่กี่ตัว นี่ก็เพิ่งคลอดได้2-3 วัน
ครับ
ตัวแดงเล็ก
ตัวเมียเนี่ยครับ อ๋อ พ่อเหลือกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้อยู่ไอ้ตัวนี้อยู่ตัวเดียวครับ
พ่อวัว อ๋อ
พ่อไปพักบ้านครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นสัตว์
ครับ อ๋อ เพราะว่าเขาจะคลอดช่วงปีใหม่หน้าหนาวแล้วก็น่าจะผสมมาแล้วนะครับ
เนี่ยเพิ่งคลอด
อ๋อ
ดีมากเลย
สะดือยังบ่ทันหลุดเลยนะครับพี่น้อง
เนี่ยแม่เขา
โอ้ แม่สวยนะครับ แม่เป็นเทาโบดนะครับพี่น้อง โบดเข้มเลย ไปนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง นี่ตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ